สวัสดีครับ วันนี้ได้ตลับยาหม่องหลวงพ่อเต๋มา ก็จะเป็น รุ่นแรกนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ ปี 2507 นะครับนะ ข้างหน้าจะเป็นเหรียญเป็นโลหะแบบนี้นะครับนะ ข้างหลังเนี่ยจะเป็นอุดหนังเสืออย่างนี้นะครับนะ ก็ นี่นะครับนะ พอเราเปิดหนังเสือข้างหลังมาเนี่ย ตรงนี้จะอุดผงนะครับนะ เป็นทั้งผงกระดูกผงพุทธคุณต่างๆนะครับ ข้างหลังเนี่ย ก็จะมีจานแบบนี้นะครับ หนังเสือ เป็นทั้งพระเครื่อง และเครื่องราง ในตัวเดียวกันนะครับ ข้างหน้าเนี่ยเป็นโลหะนะครับ นี่เป็นผงนะครับ แล้วก็นี่เป็นหนังเสือนะครับนะ ตะกรุดหนังเสือของท่านเนี่ยดอกนึงเนี่ย 3-4 หมื่นเลยนะครับ ก็เหรียญเนี่ยก็ หลายตังค์อยู่นะครับนะ มีทั้งผง มีทั้งเหรียญ มีทั้ง หนังเสือนะครับ ผมว่าใครที่ชอบหลวงพ่อเต๋เนี่ยองค์นี้ได้ไปคุ้มมากๆนะครับ ก็มาถึงวิธีการดูกันบ้างนะครับ สำหรับวิธีการดูเนี่ยผมอยากให้แนะนำอย่างนี้ก่อน ดูข้างหน้านะครับนะข้างหน้าเนี่ยจะเป็นการปั๊มนะครับ เป็นการปั๊มขึ้นรูปนะ แต่ว่าเขาจะมีกระบวนการพิเศษก็คือการบีบรัดนะครับนะ ที่หลวงพ่อเต๋ท่านคิดขึ้นนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวตรงขอบเนี่ยครับมันจะเป็นร่อง เป็นร่องอย่างเงี้ยนะครับ เป็นร่อง ถ้าเรียบๆเนี่ยจบเลยนะครับ เก๊เลยนะ ส่วนถ้าหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยแล้วถ้าอย่างเงี้ยเจอเลี่ยมเราจะดูยังไงนะครับ วิธีการดูของผมเนี่ย ผมจะดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงคำว่าเต๋นะครับนะคำว่าหลวงพ่อเต๋นะครับ ตรงคำว่าเต๋เนี่ยมันจะมีรอยบุ๋มตรงนี้ลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงคำว่าคงทองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบุ๋มแบบนี้ เราต้องจำตำหนิตรงนี้ไว้นะครับ นะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งหนังเสือเนี่ยไอ้เนี่ยหนังเสือก็แล้วแต่นะ ก็อย่างที่ผมแกะให้ดูเมื่อกี้นะครับนะ ข้างหลังเนี่ยจะมีรอยจานนะครับ บางคนเนี่ยแค่หนังเสือข้างหลังมีจานเขาก็เอาไปพกติดตัวนะครับนะ ปัจจุบันเนี่ยราคาค่อนข้างมีราคานะครับ หลายๆพันบาทจนถึงหมื่นนะครับ ก็ถ้ามีสวยๆแบบเนี้ยหายากมากนะครับ ถ้ามีสวยๆแบบนี้ผมรับเช่า แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยคนจีนต่างชาติเนี่ยนิยมมากนะครับนะ หลวงพ่อเต๋เนี่ยคือเป็นพระที่ว่าง่ายๆว่าอยู่ต่างชาติมากกว่าอยู่ที่ไทยนะครับ แล้วก็อีกจุดนึงที่ผมจะชอบดูครับ ตรงบริเวณใต้เปลือกตาตรงนี้ครับ นะ เขาจะมีเป็นขีดๆอยู่นะครับ เพื่อนๆต้องเห็นของจริงนะ บางทีผมเล่าไปเนี่ยมันก็บอกได้ไม่หมดนะครับ เนาะ ก็อันนี้ก็ผิวก็สวยเลยนะครับ ยังดำๆอยู่เลยนะครับ สำหรับส่วนตัวก็มีใช้อยู่องค์นึงนะครับ หลวงพ่อเต๋ เนาะเป็นตลับยาหม่องเนี่ยแหละครับ ครับ วันนี้ก็ขอจบการแชร์เพียงเท่านี้ครับ